สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่กุ้งอยู่ Daiso นะคะ เป็นสาขาใหญ่ที่ถนนชิโจนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ Daiso ที่นี่มีเครื่องของใช้เครื่องใช้ครบมากเลยนะคะ แบบดีไซน์ใหม่เหมือน MUJI เลยค่ะ แต่ในราคา Daiso ไปดูกันค่ะ ราคาตามพี่กุ้งไป อืม เข้าไปข้างในกันค่ะ มีแบบถ้วยโถโอชามด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ ราคาถูกมาก ห้าร้อยเยน หนึ่งพันเยน อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเยนเองค่ะ อืม อือฮึ แบบสไตล์เป็นเหมือนแบบ MUJI สไตล์เลยนะคะ อืม ตะกงตะเกียบ อ๋อ เซตละสามร้อยเยนเองค่ะ อือฮึ ดีไซน์สวยนะคะ อือฮึ อันนี้ก็ อันนี้ก็สามร้อยเยน มีหลายสีค่ะ อืม ประมาณนี้ อืม แล้วก็แบบทำจากไม้ก็มีนะคะ แบบสไตล์ MUJI เลยนะคะ สามร้อยเยน ใบใหญ่ก็ห้าร้อยเยนนะคะ ที่เราได้ tax free นะคะ ถ้าเราซื้อก็ซื้อในปริมาณเยอะๆ แล้วก็จะได้ tax free นะจ๊ะ อืม นี่นะคะ ที่สามร้อยเยน ห้าร้อยเยน เจ็ดร้อยเยน จาน จานนี้สามร้อยเยนค่ะ อืม สวยใช่ค่ะ ช้อนนั้นละเท่าไหร่ดูสิ สามร้อยเยนเหมือนกันนะคะ อือฮึ อืม มีที่ถ้วยมัทฉะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็จะเป็นเครื่องใช้ของใช้นะ อือฮึ อันนี้ห้าร้อยเยนนะคะ เอาไปใส่ข้าวใส่ซุป สีฟ้าก็สวย สีเขียวก็สวยค่ะ สามร้อยเยนเอง ถูกมากเลยค่ะ อยากจะซื้อกลับไทย <laughs> แต่หนัก ขวดน้ำที่แบบมีเป็นลิตรบอกอะนะคะ ใครแบบควบคุมปริมาณน้ำต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซื้อไปแบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่สามร้อยเยน มีสีเทา สีใส แบบใหญ่ขึ้นมาก็มีนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเยน เห็นไหมคะ มีปริมาณน้ำ สมมติว่าเราแบบทานน้ำแบบดื่มน้ำแบบกำหนดปริมาณต่อวันนะคะ อืม ก็ซื้อแบบนี้ไปนะจ๊ะ อืม อืม อันนี้ก็ดี อันนี้พันเยนนะคะเพื่อนๆ เก็บกระติกแบบเก็บความร้อนความเย็น มีสีเขียวกับสีฟ้า สวยดีค่ะ อืม อ๋อมีผลิตภัณฑ์แบบเครื่องหอม มาดูเครื่องหอมนิดนึงนะคะ อโรมาแบบเติม ซื้อแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็แบบมีแบบเติมด้วย อือฮึ กลิ่นเป็นยังไงเอ่ย อืม หอมมากเลยค่ะ ราคาถูกมาก ห้าร้อยเยน อือฮึ มีหลายกลิ่นนะคะ อืม หอมมากค่ะเพื่อนๆ แบบสไตล์เดียวกับ MUJI เลยนะคะ ราคาถูกกว่าด้วยค่ะ อืม มีหลากหลายนะคะ อืม ดูสิ อืม หอม หอม หอมเบาๆ หอมมากค่ะ อืม อันนี้ฟลอร่ามากเลยค่ะ หอมมาก อืม อ่า สุดยอดเลยค่ะ กลิ่นดีมากนะคะ มีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะเพื่อนๆ กลิ่นดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้สิ อืม หอม เพื่อนๆต้องมาดมเองนะคะ <laughs> หอม หอมทุกกลิ่นเลยนะคะ อืม แบบ อืม หอมมาก อือฮึ ค่ะ อันนี้ประมาณแบบเครื่องหอมในบ้านเนาะ อือฮึ โอเค ไปดูแผนกอื่นกันต่อ ใครชอบแบบประเภทไม้ๆอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ห้าร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ ถ้วยจานเล็ก จานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เจ็ดร้อยเยน เขียงก็มีนะคะ อยู่ที่พันเยน เป็นไม้นะคะ อันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเยนเองค่ะ อือฮึ ส่วนอันนี้อยู่ที่พัน พันเยน เป็นเขียงนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปลองแบบกาแฟแก้วกาแฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อือฮึ อืม มีหลายไซส์นะคะเพื่อนๆ เจ็ดร้อยเยน พันเยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเล็กก็มีนะคะ ห้าร้อยเยน ก็ไม่เล็กนะคะ อันเนี้ยไปวางแก้วกาแฟได้ อือฮึ หรือใครจะ adapt เป็นเขียงก็ได้ค่ะ สวยๆนะคะเพื่อนๆ เออร่มนะคะ เพื่อนๆดูซิราคาเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเยน มี ยู วี ไหมเอ่ย มี ยู วี ด้วยนะคะ บล็อกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีจังเลยค่ะ เจ็ดร้อยเยนใบเล็กๆเองค่ะ มีสีขาว สีดำ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีกรม เอ้ย ต้องได้ซะแล้วค่ะ เจ็ดร้อยเยนเอง อันเล็กๆค่ะ กันฝนกันแดด อืม ดูอุปกรณ์การเดินทางหน่อย อืม หมอนรองคอเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยเยนเองค่ะ อุ้ย เนื้อแน่นดีมากเลยค่ะ นุ่มกำลังพอดีนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ก็มี แบบถือง่ายๆนะคะ แบบนี้ อันนี้อยู่ที่สามร้อยเยนเองค่ะ อือฮึ มีสีเทา สีดำ อือฮึ หรือแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะแน่นขึ้นมา แต่อันนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ อันนี้น่าจะดี ไหน อันนี้เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยเยนเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดีนะคะ สีดำ อืม แล้วก็กระเป๋าแบบพกพาไว้สำหรับช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม พับได้เล็กๆนะคะ สามร้อยเยนนะคะ คลี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเป้นะคะ อย่างนี้นะเพื่อนๆ คลี่ออกมาก็จะเป็นเป้แบบนี้ อืม อืม ทรงนี้ก็มีนะคะ ทรงนี้ก็สามร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ อือฮึ มีชั้นสองเลยนะคะ แต่เรายังดูชั้นหนึ่งไม่จบเลย เราไปชั้นหนึ่งต่อ มีเครื่องเขียนด้วยนะคะเพื่อนๆ เหมือน MUJI เดะเลยค่ะ อืม อุ้ยกระเป๋าช้อปปิ้งใหญ่ๆ เท่าไหร่เอ่ย ดูสิ ห้าร้อยเยน ใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยด้วยค่ะ เอาไว้ช้อปปิ้ง อือฮึ มีสีดำ ตัวหนังสือสีส้ม สีฟ้า นี่ใบเล็ก ใบเล็กเท่าไหร่ สามร้อยเยน ใบเล็กสามร้อยเยน ซื้อใบใหญ่ไปเลยค่ะ คุ้ม จุใจของกุจุใจ ห้าร้อยเยน อือฮึ อืม ดูสิ พาเพื่อนๆเดินรอบๆดูนะคะ ถ้าเห็นอันไหนน่าสนใจพี่กุ้งก็จะแวะนะคะ อือ อันนี้ก็เป็นแบบ เครื่องอาบน้ำ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะดูซิเท่าไหร่ สามร้อยเยน อืม ราคาเนาะ ราคา Daiso อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ แกดเจิตใส่โทรศัพท์ ใส่นามบัตร ป้ายห้อยคออะไรอย่างนี้นะคะ สามร้อยเยน ที่ใส่โน้ตบุ๊ก เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดร้อยเยนค่ะ ซึมิมาเซ อันนี้ อันนี้สามร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ สีสวยเชียว แบบนี้นะคะ ใส่ iPad ก็ได้นะคะ ใส่โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ อันเล็กก็มีนะคะ สามร้อยเยน มีสีส้ม สีฟ้า สีดำ ค่ะ เราไปดูชั้นสองกันนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ฮาโลวีนนะคะ ของตกแต่ง ของแต่งตัวฮาโลวีน ขนมก็มีนะคะ ขนมเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เหมือนดองกี้เลยค่ะ อันนี้มัทฉะ มีมัทฉะด้วย ห้าแพ็คเล็กๆ ฮะ มันอยู่ตรงนี้ใครหยิบมาก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีราคา ใครหยิบมาวาง มัน อุ้ย potato stick มันหวานญี่ปุ่น ทอดนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ราคา เดี๋ยวนะ พี่กุ้งดูให้ อุ๊ย ราคาอยู่ไหนล่ะ <laughs> มีหลายรสนะคะ เฮ้ย อันนี้เป็นรูปมันฝรั่งเลยค่ะ อ่า ดูสิคะ อืม นี่ไง แคนดี้มัทฉะ มีลาเต้แคนดี้ด้วยนะคะ สงสัยจะได้ตัวนี้แหละ <laughs> กรีดเลือดออกมานี่เป็นสีเขียวเลยนะคะ กินมัทฉะเยอะช่วงนี้ อืม พวกเครื่องปรุงก็มีนะคะเพื่อนๆ โรยข้าว นี่ไงมัทฉะสติ๊ก น่าจะราคาเดียวกันหมดเหรอ ถามพนักงานให้แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ถามแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีราคาติด ก็แสดงว่าทุกอย่างนี่ก็คือหนึ่งร้อยเยนนะคะ โหยดีอ่ะ ดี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  เส้นพาสต้า มิโซะซุป ทุกอย่างหนึ่งร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ ว้าว หึ อันนี้เป็นซุปนะคะ ซุปเอาไปทำนาเบะนะคะ เอาไปทำกระทะร้อน อันนี้ก็หนึ่งร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ Oh my god อันนี้ก็หนึ่งร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ ว้าว ดีจังเลย ว้าว สิ บ๊วยก็หนึ่งร้อยเยนนะจ๊ะ โอ้ย ดิฉันต้องได้เหมาแน่นอน อือฮึไปค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูแผนกอื่นๆก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อขนมนะคะ อือฮึ ดูเครื่องดื่มหน่อย เห็นอะไรแวบๆทั่วไปนะคะ เฮ้ยบะหมี่ดูบะหมี่ก่อน ไม่บอกราคา เขาบอกว่าอันไหนไม่ติดราคาแสดงว่าอันนั้นหนึ่งร้อยเยน โหย อะไรจะดีขนาดนี้ อือฮึ อันนี้บะหมี่ จะออกรสเค็มหน่อยนะคะ อือฮึ อันนี้ก็รวมเนาะ หนึ่งร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างหนึ่งร้อยเยน ซื้อไปเลยจ้า ถูกมาก มาซื้อ Daiso <laughs> เฮ้ย มีลิปนี้ด้วย อืม มีทุกอย่างนะคะ ราคาเบาๆ ไหนดูราคาสิ เบาๆไหม สองร้อยเยนเองค่ะ อันนี้สามร้อยเยน มาสคาร่า ใครเคยใช้ของ Daiso บ้างคะ เดี๋ยวดูลิปอันนี้สิเท่าไหร่ อันนี้สามร้อยเยนน่ะ <laughs> มีหลายสีนะคะ ที่เขียนคิ้ว สองร้อยเยน สี อายแชโดว์นะคะ สามร้อยเยน จะออก pink pink แล้วก็ glitter นิดหน่อย อือฮึ เดี๋ยวดูทาเล็บสิ ทาเล็บก็มีนะคะ โอ้ย เล็บ เล็บติด ที่ติดเล็บ พลาสติกนะคะ อันนี้ทำจากอยู่ที่สามร้อยเยน โอ้ย เป็น nail tab นะคะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปช้อปปิ้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปช้อปปิ้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ